ข่าวดีสำหรับนักเดินทางครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปครับ คนไทยและคนจีนสามารถเดินทางไปมาระหว่างกันได้ โดยที่ไม่ต้องขอวีซ่าครับ ตามความตกลงยกเว้นการตรวจลงตรา หรือวีซ่าฟรีไทยจีนนั่นเองครับ นี่ก็เป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างของสองประเทศนะครับ และคาดการณ์ว่าจะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของทั้งสองฝ่ายด้วยครับสำหรับรายละเอียดของวีซ่าฟรีนะครับ ก็จะมีดังนี้ครับ อย่างแรกนะครับ ผู้ที่ถือหนังสือเดินทางแบบธรรมดา หนังสือเดินทางแบบกึ่งราชการของไทยและของจีนนะครับ ก็สามารถที่จะเดินทางเข้าออก หรือผ่านแดนของทั้งสองฝ่ายได้ โดยที่ไม่ต้องขอวีซ่าครับ ส่วนระยะเวลาในการพำนักนะครับ แต่ละครั้งเนี่ยต้องไม่เกิน สามสิบ วันครับ และในห้วงเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ ระยะเวลาในการพำนักเนี่ยต้องรวมกันไม่เกิน เก้าสิบ วัน อันนี้ก็เป็นกรณีของการเดินทางหลายครั้งนะครับ แต่ก็มีข้อยกเว้นสำหรับการพำนักถาวร การทำงาน การศึกษาครับ กิจกรรมด้านสื่อ หรือกิจกรรมอื่นๆ ที่จำเป็นต้องได้รับการอนุญาตล่วงหน้าจากหน่วยงานที่รับผิดชอบของอีกฝ่ายหนึ่งครับ และก็คาดการณ์ว่าวีซ่าฟรีไทยจีนนี้นะครับ ก็จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวยังประเทศไทยครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังเป็นการเพิ่มโอกาสทางธุรกิจและการลงทุนด้วยนะครับ รวมไปถึงความร่วมมือในด้านต่างๆ ระหว่างสองประเทศครับ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นข่าวดีสำหรับทั้งคนไทยและคนจีนเลยครับ